สวัสดีค่ะ ศรรามน้ำเพชรเปิดตัวดำดงคนใหม่ไม่ใช่ใครที่ไหน ฮือฮาคณะลิเกศรรามน้ำเพชรสุดเซอร์ไพรส์เปิดตัวดำดงคนใหม่ ไม่ใช่คนอื่นคนไกลในตอนพิเศษแก้วหน้าม้าปะทะดำดง ดำดงคนใหม่คือใครคำถามนี้ยังคาใจแฟนๆลิเกคณะศรรามน้ำเพชรอยู่ตลอดมาหลังจากที่นุ่นเนตรชนก ได้ประกาศลาออกจากคณะลิเกของแบงค์ศรราม เจ้าของลิเกคณะศรรามน้ำเพชร ซึ่งทางด้านแบงค์อเนกลาภได้ให้สัมภาษณ์ครั้งล่าสุดก็ได้บอกว่า ยังต้องหาคนอื่นที่เหมาะสมที่สุดเพื่อมารับบทนี้ ล่าสุดลิเกศรรามน้ำเพชรสร้างเซอร์ไพรส์สุดๆ เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบหก เมษายน หกเจ็ด ที่ผ่านมา ด้วยการเปิดตัวดำดงคนใหม่ โดยในการแสดงดังกล่าวเป็นชื่อตอนแก้วหน้าม้าปะทะดำดง ที่เดอะฮอลล์ชั้นสอง ศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์ค งานนี้ทำเอาแฟนๆลิเก ที่มาชมสดในห้างดังกล่าวและแฟนๆที่ดูไลฟ์สดผ่านเพจแบงค์ศรชอบใจไม่น้อย เพราะดำดงคนใหม่คนนี้ก็คือ เต๋าอโณทัยอเนกลาภ ดาวตลกของคณะที่มักจะเล่นเป็นตัวโจ๊ก หรือตัวตลกของคณะอยู่แล้ว อีกทั้งเต๋าอโณทัยยังเป็นอีกหนึ่งนักแสดงในคณะลิเกที่มีแม่ยกเยอะเป็นอันดับต้นๆของคณะอีกด้วย แถมยังมี แถมยังมีมีมจากรายการสามแซ่บที่กลายเป็นไวรัลในโลกโซเชียลกับประโยคเด็ดสั้นๆ แต่ได้ใจความที่ว่าผมดีใจที่ผมจุดๆๆ ตกด้อมเกาหลีมาเป็นของผมได้ครับ เต๋าอโณทัยเป็นหลานชายและเป็นลูกของมนตราอเนกลาภ อดีตตลกลิเก ตั้งคณะมนตรีมนรัก ถ้านับญาติง่ายๆก็คือมนตราเป็นพี่ชายของมนตรีมนรัก คุณพ่อของแบงค์ศรรามทำให้เต๋าอโณทัยอเนกลาภเป็นลูกพี่ลูกน้องของแบงค์ศรรามอเนกลาภ ทั้งนี้มนตรีมนรัก รักเหมือนลูกคนหนึ่ง เพราะมักจะเล่นลิเกเป็นลูกคู่กับแบงค์ศรรามเสมอๆ สำหรับเต๋าอโณทัยอเนกลาภเกิดวันที่ สอง มิถุนายน พศสองห้าสามห้า ปัจจุบันเต๋าอโณทัยอายุ สามสิบสอง ปีแล้ว และดูเหมือนว่าปัจจุบันดาวตลกน้องเต๋ายังไม่ได้แต่งงานอีกด้วย